Mister สมศักดิ์ เทพสุทิน to grant us the uh, New Year wish into the new year twenty eighteen.
ค่ะขณะนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัย ท่านนายกองค์การบริหารจังหวัดสุโขทัย ท่านประธานสภาองค์การบริหารจังหวัดสุโขทัย ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุโขทัย และนักท่องเที่ยวที่รักทุกท่าน เนื่องในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระบุญญาบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือได้โปรดบันดาลประทานพรให้พี่น้องประชาชนทุกท่านจงประสบแต่ความสุข มีความเจริญสมบูรณ์พูนผล พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต โรคภัยจงอย่าได้แผ่วพาน มีแต่ความร่มเย็นร่ำรวยเงินทองทรัพย์สิน สูงส่งด้วยบารมีพรั่งพร้อมด้วยกำลังกายกำลังใจ ที่เข้มแข็งและสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาตลอดปีใหม่นี้ทุกประการ สวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านประธานในพิธีของเรา
Please come back to sit down.